สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ มาพบโมเมขายที่ดินนะคะ โมเมขายที่ดินก็จะมีที่ดินสวยๆนะคะทำเลดีๆนะคะ ราคาโดนใจนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ได้ชมและได้พิจารณานะคะ อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะโมเมมาอยู่พิกัด ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีค่ะที่โมเมจะให้ทุกท่านได้ชมนะคะ อยู่ทางด้านนี้เลยค่ะ ที่ดินแบ่งขายนะคะ มีทั้งหมดแปดแปลงนะคะ อยู่ทางด้านนี้นะคะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ขนาดหนึ่งร้อยตารางวานะคะ หน้ากว้างจะอยู่ที่สิบห้าเมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกจุดหก เมตรนะคะ บริเวณรอบๆนะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ เดี๋ยวให้กล้องแพนให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ตรงนู้นนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ มีโกดังนะคะ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากถนนเลียบมอเตอร์เวย์นะคะ เพียงหนึ่งกิโลเมตรนะคะ แล้วก็ห่างจากคลองระพีพัฒน์นะคะหนึ่งกิโลเมตรเช่นกันนะคะ คลองระพีพัฒน์อยู่ทางด้านนู้นนะคะ แล้วก็ ถนนเลียบมอเตอร์เวย์ก็อยู่ทางด้านนู้นนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะเหมาะนะคะ ทำบ้านพักอาศัยนะคะ หรือบ้านสวนเล็กๆนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ราคานี้นะคะ ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ ขายตารางวาละ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ หรือ หกแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะโฉนดพร้อมโอนทุกแปลงเลยนะคะ แล้วก็เราขายที่ดินตามสภาพแบบนี้นะคะ แล้วถนนตรงนี้นะคะ กว้างถึงเก้าเมตรนะคะ ยกเป็นสาธารณประโยชน์นะคะ ตอนนี้ก็รอการพัฒนานะคะ มีบ้านเรือนเข้ามาอยู่นะคะ ทางอบต.ก็ก็จะเข้ามาพัฒนานะคะ เดี๋ยวให้กล้องเดินตามโมเมมาถึง อันนี้คือแปลง ที่แปดนะคะ ส่วนแปลงที่หนึ่งจะอยู่ทางด้านนู้นนะคะ ก็บรรยากาศดีนะคะ เดี๋ยวให้กล้องนะคะ หมุนนะคะ ให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ เนี่ยค่ะ หมุนนะคะ ให้กล้องหมุนนะคะ ให้ทุกท่านได้ชมนะคะ อ่าบริบริเวณรอบๆนะคะ บรรยากาศดีนะคะ แล้วก็จะเห็นไปทางด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวให้กล้องแพนไปทางด้านนู้นนะคะ ก็จะมี การเข้ามาพัฒนานะคะ มาถมดินนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ต้องถมดินเพิ่มให้สูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะ ก็เดี๋ยวมีเพื่อนบ้านนะคะ เริ่มเข้ามาพัฒนาที่ดิน แล้วนะคะ ทางฝั่งนู้นก็เป็น ทุ่งนานะคะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆนะคะ นวนครนะคะ ประตูน้ำพระอินทร์นะคะ แล้วก็ที่ดินนะคะอยู่ไม่ไกลจากถนนมิตรภาพนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ห่างจากตลาดโรงเกลือนวนครไม่ไกลเลยนะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นวิวทุ่งนานะคะ ตอนนี้ชาวนานะคะกำลัง ตีเทือกจะทำนานะคะ ก็จะได้ยินเสียง ชาวนาตีเทือกนะคะ อันนี้คือร้อยตารางวานะคะ คือบรรยากาศดีนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ราคาก็ยังจับต้องได้ด้วยนะคะ ให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศนะคะ น้ำไฟนะคะก็รอการขยายเขตนะคะ ตอนนี้เสาไฟฟ้านะคะ ก็ผ่านหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะเป็นที่ดินจัดสรรเก่านะคะ นี่นะคะบรรยากาศโดยรอบนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ถ้ามีบ้านเข้ามาพักอาศัยนะคะ การพัฒนาก็จะเข้ามาเลยนะคะ การทำถนนปรับถนนนะคะ ก็จะ พัฒนาดียิ่งขึ้นนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้นะคะ หรือทักมาสอบถามโมเมนะคะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ